โอเค พ่อไปต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาแชร์ใหม่ กำลังจะจบแล้วลูกถามจริงๆจนถึงตอนนี้ เคลียร์ไหม ชัดดีนะครับ พ่อขอให้เราชัดเจนในสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพระวาจาของพระเจ้าทำไมเราไม่อ่านพระคัมภีร์เสียดายเนาะตอนที่ มีหนังสือดาวินชีโค้ด มีเรื่องดาวินชีโค้ด ผู้คนน่าจะรีบไปหยิบพระคัมภีร์มาอ่านกันเยอะๆพระคัมภีร์จะได้ขายดีขึ้น แต่เราก็เลือกไปหยิบดาวินชีหนังสือแบบนั้นมาอ่านกัน พี่น้องครับไม่เป็นไรนี่แหละคือความน่าสนใจของอะไรก็ตามที่ต่อต้านหรือทำให้เราสงสัยขอบคุณพระเถอะครับที่มนุษย์สามารถสงสัย เพราะว่าเรเนเดการ์ตบอกว่า cogito ergo sum ergo sum I think therefore I am ฉันคิดฉันจึงมีอยู่ พี่น้องครับในพระคัมภีร์มีชื่อสตรีมากมายมารีชาวมักดาราและอีกหลายๆคนสำหรับมารีชาวมักดาราพ่อสรุป ให้เห็น4ประเด็น 1 เสมอมาเลยเธอคือคนที่ติดตามพระเยซู ข้อมูลของเธอนั้นสวยงาม เธอ คือศิษย์พระเยซูในสมัยนั้นเราไม่มีข้อมูลว่ารับบีมีศิษย์ที่เป็นผู้หญิง แต่เธอได้ติดตามและใกล้ชิด จนกระทั่ง เราสามารถที่จะ อนุมานหรือค้นพบได้ 2. เธอติดตามรับใช้พระเยซูได้รับเกียรติให้เป็นผู้ติดตามพระเยซู นี่คือข้อเท็จจริงไม่มี fiction ในพระศาสนาจักรตลอดเวลาหลายศตวรรษ บรรดาสตรีได้รับใช้พระเจ้า เห็นแบบอย่างความสงบเงียบเช่นมารีชาวมักดาลา และบทบาทในการรับใช้พระเจ้าในพระศาสนาจักรนั้นของบรรดาสตรีมีความเข้มข้นขึ้นเสมอทวีขึ้นเสมอ ถ้า เราวัดความจริงคือบรรดาสตรีอยู่ในวัดมากกว่าพวกเรา ที่เป็นผู้ชาย สตรีจำนวนมากได้รับหน้าที่สำคัญในพระศาสนาจักร ดังนั้นพระศาสนาจักรปัจจุบันโดยพระสันตะปาปาฟรังซิสกำลังฟังเสียงและให้ความสำคัญมากขึ้นมากขึ้น ไขความจริงสุดท้ายครับ ความรักที่ยิ่งใหญ่ผลกระทบจากดาวินชีโค้ด เรื่องราวที่สร้างเป็น fiction ในหนังในหนังสือ สร้างความสงสัย วรรณกรรมที่แต่งขึ้นเพื่อความอยากรู้อยากเห็น สงสัยว่าพระจักรแอบซ่อนความจริงปกติครับเป็นแบบนั้น เรารู้ว่าเรื่องเหล่านั้นไม่มีรากฐาน บนประวัติศาสตร์ และบ่อยๆเบี่ยงเบนเลือกประเด็นและแสวงรายได้ พระจักรปัจจุบันในวันนี้ เพิ่งให้ความสำคัญและให้เกียรติมากขึ้นในความงดงามเหมือนกับว่ายิ่งเขาพยายามต่อต้านพระจักรยิ่งเห็นคุณค่าในมารีชาวมักดาลา เกือบ30 ปีก่อน เพลงดังเพลงหนึ่งที่อยู่ใน pop musical pop Jesus Christ Superstar พี่น้องเคยได้ยินใช่ไหม I don't know how to love him what to do พอเปิดถ้าเปิดได้พ่อจะเปิดแต่เปิดแล้วมันมีลิขสิทธิ์ จะร้องให้ฟังจนจบก็อาย ร้องได้แค่เมื่อกี้แหละ I don't know how to love him what to do how to move him ไม่รู้จะรักพระองค์เท่าไหร่อย่างไรจึงเพียงพอที่จะทำให้พระองค์รับรู้เนาะ แต่ตัวฉันน่ะได้เปลี่ยนแล้ว ใช่ฉันเปลี่ยนไปจริงๆเมื่อได้รักพระองค์ ในวันที่ผ่านไป ฉันได้พบตัวฉันเองเป็นเหมือนคนใหม่ เพลงเพราะครับ เดี๋ยวไปเปิดฟังหลังจากปิดไลฟ์สดแล้ว ดังนั้น เพลงนี้ทำให้เราต้องเข้าใจว่าการได้พบพระเยซูเช่นมารีชาวมักดาลา เธอได้พบความรักที่ยิ่งใหญ่ และลึกซึ้งแบบที่สุดพรรณนา แบบที่ไม่เคยพบมาก่อน เป็นความรักที่งดงามใดเล่า จะเปรียบเช่นมารีได้พบ คือพระเจ้าองค์ความรักแท้จริงในองค์พระเยซู น่าทึ่ง น่าตื่นเต้นแก่วิญญาณ ที่ได้ตกหลุมรักพระเยซู แบตเตอรี่พ่อก็กำลังจะหมด โอเคครับ เป็นความ เมื่อกี้พ่อต้องใช้เป็นเพลงเพราะว่าเวลาที่ตกตะกอนเป็นเพลงมันจะอัดแน่นในความรู้สึกพี่น้องครับโลกของเราหันกลับมาฟังเถอะครับ ฟังข่าวสารสาระความรักแท้ ที่โลกมองข้ามไปและเก็บไปย่ำยีได้ ถึงเวลาต้องไขความจริงและหันกลับมาบางทีบทบาทของมารีชาวมักดาลาจะทำให้เราให้เกียรติความรักอันยิ่งใหญ่ของสตรีบรรดานักบวชหญิงบรรดาพี่น้องสตรีที่เป็นคริสตชนอาจจะเป็นเวลาที่ทำให้เรายกเกียรตินี้ขึ้นไปอีก ซึ่งเกียรติบางครั้งถูกย่ำยีไป โลกมองข้ามไป ที่หน้าพระคูหานั้น มารีชาวมักดาลากลายเป็นผู้ประกาศข่าวดี แม้บรรดาศิษย์ยังสงสัยในคำพูดของเธอ เธอไปบอกบรรดาศิษย์ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ ในพระคัมภีร์บันทึกแบบนั้นแต่ เธอประกาศอย่างซื่อสัตย์ ทำไมพระเยซูเจ้าจึงเลือกเธอไปประกาศ หรือว่าเธอเป็นสตรี พี่น้องครับสตรีมีธรรมชาติอันหนึ่งคือ รักฝังใจว่ะ ถ้ามันฝังใจแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ ธรรมชาติของผู้หญิงคือความซื่อสัตย์นะครับ ในโลกที่ผ่านมาเราสัมผัสได้แบบนั้น ยกเว้นว่าถ้าปัจจุบันผู้หญิงไม่ค่อยซื่อสัตย์ อันนี้ถือว่าทุกอย่างมันเบี่ยงเบนไป สตรีมีธรรมชาติถ้าได้รักได้ปักใจหัวใจเธอจะเทหมด พี่เจ้าเลือกมารีชาวมักดาลา ขณะที่บรรดาศิษย์สงสัยไม่เชื่อ นักบุญโทมัสเองก็บอกถ้าข้าไม่ได้เอามือแยงเข้าไปที่รอยตะปูไม่ได้คลำที่ข้าง พระกายของพระองค์ไม่มีวันเชื่อ แต่มารีกลับพูดว่าฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า มารีไม่มีความสงสัยใดๆเลย5 คำฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ในหนังสือของเซลฟิแลลีเรื่องพระเยซูแห่งนาซาเรต มีคำพูดของมารีชาวมักดาลาที่พ่อเอามาเพื่อเติมความเข้าใจของเธอ พอเธอไปประกาศใช่ไหมครับบรรดาศิษย์หลายคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ในหนังเรื่องเยซูชาวนาซาเรต เมื่อพระองค์กลับคืนชีพมารีไปประกาศหลายคนไม่เชื่อ มารีบอกว่า He told me to tell you and I have done so พระองค์บอกให้ฉันมาประกาศกับพวกท่านและฉันได้ประกาศแล้ว ไม่สนละเชื่อไม่เชื่อฉันได้ทำหน้าที่ สำนวนนี้อยู่ในหนังเรื่องนั้นที่เป็นซับไตเติล พี่น้องครับไม่มีใครหยุดมารีชาวมักดาลาได้ ไม่ให้เธอไปประกาศ เธอประกาศข่าวดีกับทุกคนเพราะเธอกลับมาจากพระคูหาเธอรู้เต็มหัวใจ แน่นอน ในพลังยิ่งใหญ่ที่เปาโลบอก เปาโลเขียนภายหลังแต่เนื้อหาอันนี้คือถ้าพระคริสต์เจ้าไม่กลับคืนชีพความเชื่อของท่านก็ไร้ความหมาย และท่านยังคงอยู่ในบาปความจริงพระองค์กลับคืนชีพและเป็นผลแรก พี่น้องครับ สัปปะฟรังซิสโดยอาศัยนักวิชาการนักประวัติศาสตร์เห็นพ้องกับพระองค์ มารีชาวมักดาลา was not a prostitute ไม่ใช่โสเภณี but a devoted disciple เป็นศิษย์ที่อุทิศตน who supported Jesus financially and spiritually เป็นคนที่ติดตามรับใช้ เขาเรียก support พระเยซูทั้งด้านการเงินและชีวิตจิต คำแปลตรงนี้อาจจะดูเป็นเรื่องการเงินแต่จริงคือความเป็นอยู่ของพระองค์และสนับสนุนช่วยเหลือพระองค์อยู่กับพระองค์ด้วยจิตวิญญาณ โป๊ปฟรานซิสชี้ไปที่มารีชาวมักดาลาและเรียกเธอว่า Apostle of Hope พ่อบอกมาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับเปโตรความเชื่อ ศิษย์ที่ทรงรักความรักมารีชาวมักดาลาความหวัง และในคำประกาศ It was announced on June ประกาศเมื่อวันที่ 10 June 2016 และโป๊ปฟรังซิสได้ประกาศใน decree ประกาศเป็น decree ในวันนี้ และบอกว่าการฉลองนี้ฉลองใกล้ชิดกับการฉลองดวงหทัยพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซู เพราะมารีชาวมักดาลาเป็นคนแรกที่ประกาศการกลับคืนชีพและโป๊ปฟรังซิสได้ตัดสินใจให้ประกาศในปี Jubilee of Mercy ในปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมเพื่อให้ความสำคัญกับสตรีคนนี้ซึ่งได้ประกาศความรัก show a great love for Christ ได้ประกาศความรักอันยิ่งใหญ่ต่อพระเยซูและเป็นความรัก was much loved by Christ และเพราะความรักที่ได้รับจากพระเยซู ดังนั้นเธอเป็น Apostolorum Apostola เป็นสตรีเป็นอัครสาวกหญิงของบรรดาอัครสาวกทั้งหลาย และไม่ใช่แค่พิธีกรรมที่ต้องฉลองแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นแสงสว่างแห่งพันธกิจซึ่งพระสันตะปาปาบอกกับเราว่าบรรดาสตรีทั้งหลายที่รัก มารีชาวมักดาลาเธอคือตัวอย่าง เป็นตัวอย่างสำหรับสตรีทั้งหลายในพระศาสนาจักร และรูปนี้เป็นรูปสุดท้าย ที่พ่อเอาขึ้นมาที่พ่อบอกตอนแรกและให้เห็นภาพโป๊ปฟรังซิสกับบรรดาสตรีมีผู้ชายแอบแฝงมานิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับเป็นรูปสุดท้ายที่อยู่ในชีตของพ่อ ขอโทษที่พ่อเลยเวลาจบแล้วครับ
ค่ะ2 ชั่วโมงกับ30 นาทีนะคะที่พวกเราได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมจากท่านคุณพ่อ Somkiat Trinikorn นะคะเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อบอกว่าจบลงที่หน้า68ใช่ไหมคะ ลูกขออนุญาตต่อหน้า69นิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้เป็นช่วงที่ใครอยากจะมีอะไรที่อยากจะเรียนถามคุณพ่อเกี่ยวกับท่านนักบุญมารีชาวมักดาเลนาหรือว่าจะเป็นการแบ่งปันก็เรียนเชิญค่ะ เวลานี้มีคุณค่ามากนะคะเรียนเชิญค่ะ
ยังไม่จบหรอกครับ
ไม่เชิงคำถามนะครับ
เชิญครับ
ทุกเช้าเวลาผมเดินทางไปโบสถ์เนี่ยในหมู่บ้านผมจะมีหญิงมุสลิมเยอะนะฮะแล้วผมดูไปที่ post box ของเขาเนี่ยมีคนที่ใช้ชื่อมักดาเลนาเยอะมากเลยในหมู่บ้านผมก็เลยแปลกใจนะฮะ
ครับครับ ครับ
มารีแล้วก็มักดาเลนาเลย
ครับครับเธอเป็นที่ศรัทธาแม้แต่ในพี่น้องของเรานะครับและที่จริงแล้วเนี่ยเพราะความเข้าใจผิดจริงๆถ้าไปค้นลึกๆการที่บอกว่าเธอเป็นโสเภณีมันมาจากนักเทศ
ครับ
และบังเอิญว่าในยุคนั้นเนี่ยพอเทศแล้วคนที่เทศมี authority คนก็เลยต้องคิดว่านั่นคือข้อเท็จจริง ครับ ครับพี่หมอ อย่าถามยากนะ
<laughs> คุณพ่อคะต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ย เป็นคาทอลิกทั้งตระกูลแล้วก็เชื่อว่า เหมือนที่เขาบอกแล้วก็เข้าใจว่าเคยได้ยินคุณพ่อเทศว่านักบุญ มักดาเลนาเนี่ยเป็นโสเภณีจริงๆขอบพระคุณคุณพ่อมากที่วันนี้ได้เข้าใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ อยากจะทำยังไงคะให้คาทอลิกทั้งหลายเราเข้าใจโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆแล้ว
ครับเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปแพร่
<laughs> ใช่ค่ะและโดยเฉพาะหนังเรื่องดาวินชีทำให้เด็กหลายคนเลิกเป็นคาทอลิกนะคะพ่อโดยเฉพาะวัยรุ่น
ครับ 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 ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนังนี้ดังมาก
ครับ
ก็ตัวเองไม่ไปดูเพราะโกรธมากบอกเรื่องอะไรจะไปดู ลูกบอกว่าแม่ไปดูแม่จะได้รู้ว่า
อืม
เขาเบียดเบียนศาสนาเราอย่างไรเราจะต้องสู้อย่างไรบอกแม่ไม่ไปเพิ่มเงินให้มันหรอก
ครับ
<laughs> ไม่ไปดูเด็ดขาด แม้ว่าอยากจะดูจริงๆอยากดูนะคุณพ่อว่าคืออะไร
ครับครับ ครับ
แต่จะไม่ไปดูเด็ดขาดเพราะไม่อยากไปเพิ่มเงินให้เขา
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าวัยรุ่นตอนนั้นลูกเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหลายคนก็หันหลังให้พระศาสนาจักร
ครับ
เราจะทำอย่างไร
เดี๋ยวพระอาจารย์จะเดินอ้อมไปข้างหน้าเขาอีกทีครับ
<laughs> แล้วก็มีญาติที่เป็นพุทธนะคะเขาถามว่า แล้วพี่หมอ ไม่ทำอะไรเหรอ ก็ตอบเขาว่า พระผู้เป็นเจ้าจะลงโทษเขาเอง
ครับเวลาที่ทัวร์กำลังลงเราอย่าขึ้นรถทัวร์ครับ เวลาที่เขาต้องการจะไปลุมกันตรงไหนเนี่ยเขาต้องการแค่เป็นตัว catalyze จุดให้เราสนใจ และคนสังเกตบนโลกออนไลน์ของเราปัจจุบันทัวร์ลงอุตลุดเดี๋ยวก็เลิก อะไรก็ตามที่มันไม่จริง ใช้วิธีการของกามาลีเอลซึ่งเป็นอาจารย์ของนบุญ พ่อชอบมากเวลามีปัญหาแบบนี้ เคยมีคนบอกพ่อเขียนคุณพ่อท่านหนึ่งทำงานสื่อเมื่อก่อนนู้นรีบเขียนเลยเพราะมีเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาพยายามพิสูจน์ว่าโลกมันมาจากการระเบิดของกลุ่มก๊าซทฤษฎีอะไรนะบิ๊กแบง กำลังเป็นความจริงนะพ่อนะพระคัมภีร์เราจะพังหมดนะ พ่อต้องแก้แล้วนะไม่ต้องแก้หรอกถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่ามาจากบิ๊กแบงพ่อจะดีใจมากเลยเพราะว่าบิ๊กแบงพระเป็นเจ้าก็สร้างเหมือนกัน คือจริงๆแล้วกามาเลียลบอกว่า เวลาที่หนทางใหม่ของพระเยซูเจ้ากำลังประกาศพวกชาวยิวก็รู้สึกไม่สบายใจต่อต้านอาจารย์ของเปาโลชื่อกามาลีเอล กามาลีเอลบอกว่าถ้ามันมาจากพระเจ้าเราต่อต้านไม่ได้ แต่ถ้ามันมาจากมนุษย์เดี๋ยวมันก็พังไปเอง นะครับไม่ต้องไปต่อต้านครับ เวลาที่กระแสน้ำแรงๆเราลุยอยู่ในน้ำช่วงที่มันแรงหน่อยอย่ายกขาครับ สองขาแน่นกว่าขาเดียว ถ้าเราสวนไปละเรียบร้อยเราหลุด ยืนให้มั่นคง Caritas in veritate ความรักในความจริง และความจริงทำให้ท่านเป็นอิสระ มาระโกบทที่8ข้อ32ขอโทษยอห์นบทที่8ข้อ32ไม่มีอะไรต้องกลัว ครับ และยิ่งไปแก้มันยิ่งวุ่น แน่ๆเลยเพราะเขาต้องการให้เราเข้าไปลุย นะครับ หมดคำถามกลับบ้าน มีท่านอื่นไหมครับ
มีค่ะมีค่ะสักครู่ค่ะ
สองคน
ไม่
เราอยู่วัดเซนต์จอห์นด้วยกันเราถามกันที่นี่ก็ได้นะ
พ่อ
เชิญครับพี่
ว่า จริงๆแล้วเรา พ่อที่ทำอยู่ทุกวันนี้ถ้าเด็กๆได้ดูนะ มันจะกลับตาลปัตรได้เหมือนกัน ขอบคุณคุณพ่อมาก
ครับ ผมเชื่อว่าทีละเล็กทีละน้อยเมื่อกี้นี้พอพี่หมอถามว่าเราต้องทำยังไง ผมจะตอบว่าผมจะบอกว่าผมขอทำเหมือนพระเยซูได้ไหม ไปบอกกับพี่น้องของเรา เราก็ไปสิครับ ไปบอกด้วยชีวิตที่เป็นประจักษ์พยานถ้าเขาไม่เชื่อล่ะ ถ้าเขาไม่เชื่อหรอก็ประโยคนี้ไง ก็ฉันก็บอกแล้วอ่ะ ประโยคเมื่อสักครู่นี้ไปไหนแล้วอ่ะ หาไม่เจอแล้ว ที่บอกว่าอะไรนะพระองค์บอกให้ฉันมาบอกและฉันก็บอกพวกแกแล้วนะจบแล้ว เราทำหน้าที่ประกาศต่อไปครับ และสำคัญมากให้เป็นแสงสว่าง เป็น Special Mission ของแผนกสตรี นะครับทำกันต่อไปครับ แล้วก็ Caritas in Veritate ความจริงมันจะปรากฏ แล้วมันปรากฏที่ไหนก็ปรากฏในชีวิตของเราไง ถ้าเราไปชี้หน้าเขาไปด่าเขาแล้วก็ไปบอกว่าต้องเชื่อนะเขาจะยิ่งไม่เชื่อเพราะเราด่าเขานี่แหละ เราน่าจะสงบลงและเจริญชีวิตที่แสนดีจนเขาเชื่อในประจักษ์พยาน นะครับ หมดคำถาม ไม่มีคำถามที่ยากกว่านี้แล้วหรอครับนะ <laughs> รอเล่นครับ นานเกินไปแล้ว3 ชั่วโมง เชิญครับ
นะคะ
I don't know how to
ค่ะ เมื่อปี
เราขออนุญาตผมขออนุญาตปิดไลฟ์ได้ไหมครับจบได้แล้ว
ค่ะ